สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็จะพามาตามแนวทาง
สาธุ
ของพ่อโสดาเนาะค่ะเพิ่นมาสร้าง
เออ อืมอายุเหมือนคนยืนเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
ประตูวัด เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นฝันได้โตเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็เลยจะมาตามแนวทางนำพ่อเพื่อ
อืมอยากขออยากถือ
อ่า เออ ไปให้ FC ถือได้นำกัน
ครับ
เพื่อเป็นสะพานบุญให้ทางช่องเนาะค่ะเนาะ
เออ ผู้เฝ้าอยู่โกโก้เด็ผมเหย้าเด้ลากจากนอง
พอ เออ เออ
ออกมาหา
นั่นจังสั่นพอเพิ่นจะมาให้โศกเนาะ
พ่อขอตะเลขเมื่อใดก็ได้เพราะว่า
เออ
เออ
ออกมาหา
จ้ะ
เออ
นี่ยุคโกโก้นี่
อ๋อ
เพิ่นเป็นทรงจั่งใด
อันอันนั่งไม่
เป็นภู
นางไม้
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 นั่งไม่
นี่ต้นโพธิ์ใหญ่
อืม
ต้นโพใหญ่
พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่
แต่กกจะเข้าเนาะ
ต้นโพธิ์ใหญ่ตะกุกตะเข่าเลย
อืม
เห็นบ่คะ
อืม
แต่ตั้งวัด
มันมีเต็นท์เนาะค่ะ บังเนาะ
ครับ
อยู่ในวัดค่ะพี่น้อง พอเพิ่นมาเฮ็ด
อั่น พ่อมาเฮ็ด อั่น ประตูโขง
เออนี่ละนี่
อื
เฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้เร่งดักแล้วเป็นทนายขึ้นฮอดบ้าน
ม
มาเฮ็ดได้จัก
เพราะ
จักเดือนไปค่ะ จักเดือนพอเดือนไป
หุย ที่เขาสองเดือนแล้ว
อ๋อ
มันสูงใหญ่
จ้ะ
บัดนี้พ่อ พ่ออั่นพ่อมาแต่บ้านใดค่ะพ่ออยู่บ้านใด
อยู่บ้านสีดาบ้านโพ้นแต่เป็นคนละเอ็ดแต่ว่าเมียผู้ที่หกอยู่ย่างตลาดอยู่บ้านบ้านข้อย่างตลาด
อ๋อ
ป๊าดรูปหล่อ
รูปหล่อคักตัวนี้ <laughs> ได้เมียจังว่าหาหกคน
หอคนบ่คุย
อื
บ่คุย
ม
ผู้ให้ผู้ให้ผู้สาวหังมัก
เออ
เออ
ก็บ่ได้ผู้ร้ายเดะ
ตั้งแต่กี้เนาะ
เออ
มาตีกาไม่รอดนี่คันเขาเจ้าแจ้งดูแจ้งตัวดีคือคู่มือได้เมียปัดกูโดน
อ๋อ
เออ
นุ่งสิ้นขันฝ่ายแล้วนั่ง
แสดง เออเออ
ไผสิมักเนาะ
เออ เออ
เอ้
แสดงว่าคารมดี คารมดี
หน่วย
เออๆๆ
เออ นะ
ผู้ให้อยู่คนมักกันยังวะ
เออ
เออ
เดี๋ยวพยาบาลน้องเจ้าของ
จ้ะ
เขาเจ้ามักคำเว้า
อืม พอเป็นตาเว้าดีคือว่านั่นล่ะเนาะ
ครับ เป็นโคศกคนเดียว
อ๋อ
ย่ามบุญ
จ้ะ
เป็นโฆษกยามบุญ
ครับแอวก็งอนขึ้นไปเว้าตบมือพี่แป๊บกันแล้ว
โอ้เนาะหึเฮาบ่ได้แท้ผู้สิเป็นนั่นอยู่ใกล้ๆนี่ผู้ฝันดีเนาะพ่อเอ้ย
ครับ พี่น้องก็อยู่ในตลาดนี่ เอออยู่นี่
อา
พี่น้อง
จ้ะ
ตาวาด
จ้ะ
ตาซืน ตาส้ม
อืม
เอ้า ตาส้มบ่
พี่น้องหมด
อยู่บ้านกุโดนนี่ตาส้ม
อืม
นี่ละอยู่นี่ละนั่งอยู่คุ้มนี่
โอ ซ้ำพ่อพอได้มาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ
ครับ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 
บัดนี้สิถามพ่อ อั่น ฝันเพิ่นมาบอกว่าจั่งใด๋
ก็บอกตัววังหนึ่งหันเด
เพิ่น พ่อฝันหรือว่าเพิ่นมาบอก
ฝันฝันขึ้นยางมาบอก
ฝัน อืม
อ๋อ
ค่ะ
เมื่อใดก็ขอจะเรียกไว้อยากไล่ว่าสัตว์ว่าเราได้ย่างออกมานี่
เออ
เออ
คว้ากันนั่งอยู่วางกินเขาวเอาซะเลขมาสั่น
อืม
เด้อคันบ่ถือก็อย่าว่าพ่อเด้อ
เออ มันเป็นแนวทาง
เป็นแนวทางค่ะพ่อ
อืม อืม อันอ่าเขาฝันเนาะอยู่กุตลือนี่ทุกงวด
โอ้พุทธลือพ่อก็ไปเฮ็ด
อืม
กับบ้านพี่น้องอยู่หันก็ไปเฮ็ดอยู่หัน้
โอ ฝันว่ามีผู้หญิงผมยาวมาบอกเนาะ
ผู้หญิงผมยาวนั่งใหม่
นางใหม่
นางไม้เนาะค่ะ อืม
นั่งใหม่มาบอก
มาบอกตัวใดก็พ่อ
สองสองสามสาม
สองสองสามสาม เอ้า คือมักนำแท้ล่ะเลขเบิล
อืม
อันเว้าแล้วแล้วก็ย่างเข้าไปเลย
อืม
เอา
ย่างเข้าไปต้นโพธิ์คือเอา
จ้ะ
โอ้ย ฟังแล้วเอาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นมานอนอยู่วัดเนาะ
อืม
แม่นค่ะ
อืมมานอนอยู่วัดให้ออกของปอเด้อเลขตองซื้อ
ให้ออกแน่ สาธุให้ออก
เลขตองซื้อง่ายอีกตั้งหาก
แม่น
มาที่ว่า
เออ
เลขเบิลเลขตองซื้อง่าย
อืม
บ่ต้องมีกลับ ใส่แต่บนกับล่าง
บนกับลางแค่นั้น
นี่
เนาะก็เป็นแนวทางค่ะ มันจะออกอันใดเฮาก็บ่รู้คือกัน
เอ้ แมน
เป็นแค่แนวทางมี
ก็บ่เป็นอรหันต์เนาะ
มีเข่ามีหลุด
จ้ะ
แม่นมาขนั่ง
แม่นค่ะ
จ้าแต่ว่า
สาธุอีหลาให้เป็นลูกพระไส้เด้อ
เออ
ตาสิอย่าเป็นแม่ยิ่งขะเมาน้ำเขาจะไปน้ำผัว
อ่า
ลูกพระไส้เขาสิเรียกแม่ก็พอด้วย
พอมาอยู่นี่ได้พอเดียนไป
ห่วยมันสิเข้าสองเดือนแล้วมาเฮ็ดอันนี้
อืม
อันใดงวดอันนี้ได้งวดแล้ว
ฝันได้จักงวดแล้ว
อะอะลูกไผ่เขาถือสามงวดแล้ว
เอา
อืม
อืม
อะอันนั้น
เพิ่นคือว่าบ่ได้เนาะโอ้อืม
อันไทยเลยอ่าเขาเขาวันสั้นเขาอยากอายไทยเลยไทยเลย
บ่อยากเข้ากล้องเออแม่นอยู่ดอก
ไทยเลยเออไ
เดี๋ยว
อืม
ทยเลย
สิไปถามเลขนำเลา เพิ่นบ่ถ่ายก็บ่เป็นหยัง
อืม
แต่สิไปขอเลขนำเลา
อืมถามว่าเลขก็ติอืมก็ถามมาเข้ากันก็ได้ดีเฮามาลงนั่นนั่นถามเพิ่นกัน
เนี่ย
ไปถามเพิ่นซื่อซื่อบ่ถ่ายเพิ่น
อืมตาไปถามกันนะเออบ่ทายถามเพิ่นนะ
เดี๋ยวจั่งถาม
ว่า
เดี๋ยวได้เลขมาเข้ากันในคลิป
เพิ่นได้ตัวใด
โอ๊ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นโพธิ์นะคะ พาไปเบิ่งต้นโพธิ์
อืม
อัน
ต้นโพธิ์เนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้โชคเด้อพ่อ
เมื่อวานนี่แม่ออกย่างมาเป็นไปเขียนเลขไว้นี่ว่าซั่นอยู่หั่นเบิ่งเบิ่งเด้ออะอายุข้างทางเหนือ
อยู่ไส
เป็นตัวเลขไปเบิ่งอยู่ข้างทางเหนือนั่น
ให้พ่อ พ่อย่างพาไปเบิ่งก่อน
ไปเบิ่งกันน่ะ
เอาเบิ่งกันน่ะ
อันเขาเจ้าท่วงอยู่แม่ออก
พอเพิ่นว่ามีมีผู้เขียนเลขไว้เนาะค่ะพี่น้อง
ครับ
คลิปนี้ก็ไปต่อกันเลยค่ะ
แม่นแม่น เออไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งอย่างนี้เขาเจ้าท่วงอยู่เมื่อวานนี่
ย่างไปต่อกันเลย อยู่หม่องใดเนาะ
อันเบิ่งว่าเอาห้อยถากตรงนั้นท่านแม่ออกเพิ่นว่าไป ไปเบิ่งดู
อยู่หม่องใดค่ะพ่อ
เดี๋ยวยังไงพาไปเบิ่ง
นี่ค่ะนี่ต้นโพธิ์ใหญ่เนาะค่ะ
คุณแล้ว
นี่นี่ที่พอว่ามีผู้หญิงผมยาวออกมานะคะ ออกมาบอกเลขพอ
หลังมองนี่
สองสองสามสามนี่แหละค่ะต้นโพอยู่ในวัดเนาะค่ะพี่น้องนี่แหละ
เอาแล้ว เจ็ดแปดที่แปดเลยเนาะ
นี่แหละ
วันหลังกองจะอยู่ว่าไร
เพิ่นออกมาบอกพอเด้องวดนี้ คือมาพามาเบิงต้นโพ
เนี่ย อันเห็นบ่อันห้อยถากกันซั่น
นี่ค่ะ ใส่ห้อยถากพอว่า
บ่บ่อย่าอย่าวังตำพนันอันเขาเจ้าเบิ่ง
อืม กะเทีย
ถ้าเขาเจ้าเบิ่งอยู่แถวนี้ล่ะ
มีตัวเลขเนาะค่ะ พี่น้อง
มันมันมีบ่เขาเจ้าบ่เบิ่งเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเห็นนี่
อืม เข้าเจ้าเห็นติ
ไม่เป็นห้อยถากนะ
นี่นะคะ
ก็คือบ่มี
ให้โชคให้ใช่ลูกหลานเด้อแม่นางใหม่อยู่นี่ก็เด้เจ้าที่เจ้าฐานก็เด้
เออ เพิ่นสิเอาผ้าสามสีมาให้
พอเพิ่นว่าแมน
ถวายอยากได้ผ้าสามสีนั่น
เพิ่นอยากได้ผ้าสามสีบอก
อ่ะขายไงบัว
ผ้าใยบัวนั่นล่ะเนาะนี่นี่บอกห้อยถากพอ นี่มีเท่านี้ที่พอห้อยถาก
ได้ล่ะ
นี่
มันคือบ่มีหั่น
มันมีนะ
แม่ว่ามาเบิ่งเพราะว่ามี
นี่ห้อยถากแบบใดอันนี้ห้อยฟัน
เขาเจ้าว่านี่ตัวเลขเพราะว่า
ห้อยฟัน
เออ
ซื่อๆอันนี้ห้อยฟันเนาะพี่น้อง
ฟัง
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อเห็นตัวใดก็ได้คาเทียมันมี
แม่น
ให้เห็น
นี่ล่ะอันย่ามเขาเล่ากับเขานี่แหละนี่
โอ้โอ้พ่อพ่อออกมาแล้วกับเขานี้
เขาพงนี่ มามานี่กับเขานี่ เขานี้เขามอง
นี่พี่น้อง
อืม
เก้า
เพิ่นเข้าตรงนี้เนาะค่ะ
นี่เนาะ
นี่ล่ะ
นี่ค่ะ เพิ่นอาศัยอยู่นี่เพิ่นมีพวงมาลัยหอยไปให้พร้อม
แม่นอ่ะเอาพวกมาได้ลูกไผ่เลยนะ
อื มจ้
เขาถือเลข
ค่ะโอ้สาธุ
า
อยากได้พวกมาได้เขาซื้อมาให้
สาธุน้ำเด้อสาธุน้ำเด้อ
ขนลุกค่ะ
เออ
เพราะว่า
อ้าโทรให้ถือแน่
ขอให้ถือขอให้ออกของพอนี่เด้อ
ให้เจ้ามือได้ให้แน่พอ
ป่านนี้ สองสองสามสามเพิ่นออกมาบอก พ่อโสดาเนาะค่ะเนาะ
อืมนางไม้
เพิ่นว่าออกมาจากนี่ล่ะพอเพิ่นฝัน
ท่านเห็นตัวเลขแดงใจไว้กะโอ้ยพันสองพันหุ่นแล้ว
อืม
แต่ว่าตาเนาะไปเบิ่งอยู่ให้เขาเจ้าช่วงอยู่
เอ่อ นี่เนาะค่ะนี่เป็น
ว่าอันเมื่อคืนพวกหนูสิเอาอัน
ต้นโพธิ์ใหญ่เนาะค่ะ
แป้งมาลูขอเอาเจ้าที่เจ้าท่าน
ต้นโพธิ์ใหญ่งามงามนะคะ ต้นนางไม้
อืม
ที่พ่อ
ได้ได้ไปเห็นบ่อยู่นี่มัน
พ่อโสดาเพิ่นฝันเนาะค่ะพอเพิ่นมาเฮ็ดประตูโค้งอยู่วัดเนาะค่ะนี่ค่ะเพิ่น
ยังจับยังบ่ได้เอา
โอ
ก็นอนอยู่วัดตามต้นนางไม้
้ก็นี่เด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็จะสรุปเลขของตาโสดาเนาะค่ะ เอาถือไว้ให้แหน่ตา ตาโสดาเพิ่นว่า มีผู้ยิ่งผมยาวๆเนาะค่ะ ออกมาจากกกโพต้นนี้เนาะค่ะ ว่าเป็นนางใหม่นี่ล่ะพี่น้องก็เลยได้น้ำพอแล้วพอเพิ่นบอกแล้วเนาะค่ะ เพิ่นว่าบอกเป็นตัวเลยค่ะสองสองสามสามค่ะพี่น้องกะคลิปนี้กะแอดก็จะสรุปเนาะค่ะ นี่คือเลขของพ่อโสดาที่เพิ่นมาเฮ็ดประตูโค้งวัดเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยมานอนอยู่วัด เพิ่นก็เลยฝันว่ามีนางใหม่ออกมาจากต้นโพนี่เนาะค่ะ ออกมาบอกเพิ่นนี่ล่ะค่ะ บอกเป็นโตเลยสองสองสามสามเป็นแนวทางสื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะคะ ขอให้โชคให้หมานน้ำพ่อโสดาเนาะค่ะ เพิ่นก็เว้าหน่อยๆค่ะ พี่น้อง ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่อง สงกรานต์ พารวยในเด้อค่ะกะโชคโชคหมานหมานน้ำกันเนาะค่ะเนาะคลิปนี้กะซ้ำนี่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ โชคโชคหมันหมานค่ะ